หากท่านเป็นผู้ที่ยากจน เป็นผู้ที่ขัดสน โปรดรู้ไว้ว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ศรัทธาที่ยากจนจะได้เข้าสวรรค์ก่อนคนที่ร่ำรวยครึ่งวัน ซึ่งหมายถึง ห้าร้อย ปี โดยหนึ่งวันในวันกิยามะฮ์เท่ากับ หนึ่งพัน ปีบนโลกดุนยา หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิบนุมายะห์ บนโลกใบนี้เรามักมีเป้าหมายในชีวิตว่าเราจะต้องเป็นเศรษฐี เป็นคนร่ำรวยให้ได้ เราไม่ชอบความยากจนเอาเสียเลย เพราะคนรวยทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ ซื้ออะไรก็ได้ตามใจปรารถนา ประสงค์สิ่งใดจักได้สิ่งนั้น อิสลามเรามิได้ปฏิเสธความร่ำรวย มุสลิมรวยได้ ถ้ารวยแล้วต้องมีความศรัทธาอันมั่นคง รวยแล้วจ่ายซะกาต รวยแล้วช่วยเหลือคนยากจน รวยแล้วเผื่อแผ่ผู้อื่น แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ศาสนาก็ยังให้ความยุติธรรมกับคนจนอยู่ดี เช่น คนจนมักมีความสมถะ พอเพียงในสิ่งที่ตนเองมี มีจิตใจนอบน้อม และเผื่อแผ่ผู้อื่น สามารถอดทนต่อความหิวโหย หรือความทุกข์ได้ดีกว่าคนรวย ยิ่งไปกว่านั้น ทรัพย์สินติดกายติดบ้านน้อยมาก แทบไม่มี คนจนบางคนยังไม่มีบ้านเลยด้วยซ้ำ จิตใจผูกติดกับวัตถุก็แทบไม่มี เพราะความไม่มีจึงกล่อมเกลาจิตใจให้เขาพอใจที่จะมีเหมือนผู้อื่น ด้วยเหตุมักน้อยมีน้อยไม่สะสมนี่เอง เป็นเหตุทำให้ณวันแห่งการพิพากษา เขาจะถูกสอบสวนอย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีอะไรต้องสอบสวนมากมาย พวกเขาจึงเข้าสวรรค์ก่อนคนรวยถึงห้าร้อยปี เพราะคนรวยต้องถูกสอบสวนเยอะ ยิ่งเงินเยอะยิ่งสอบสวนเยอะ และถูกสอบสวนนานกว่าเพื่อน เงินได้มาหนทางที่ฮาลาลหรือไม่ ถ้าฮาลาลก็จะถูกสอบสวนต่อว่าแล้วใช้ไปในหนทางใด เพื่อหนทางของอัลลอฮ์ไหม หรือใช้จ่ายไปในทางฟุ่มเฟือย หรือใช้ในทางที่ฮารอม ทางที่ต้องห้ามหรือเปล่า จึงไม่แปลกหรอกว่าทำไมคนรวยจึงเข้าสวรรค์ช้ากว่าคนจน ทุกวันนี้เราถูกปลุกเร้าว่าต้องรวย ต้องมี ต้องสบาย ไม่มีหนังสือบนแผงหนังสือหรอกที่จะนำเสนอให้ผู้คนปรารถนาความเป็นคนจน ยิ่งสภาพความเป็นจริงของสังคมวันนี้ด้วยแล้ว ทุกคนไขว่คว้าทะเยอทะยาน ใคร่จะเป็นคนรวยกันทั้งสิ้น ส่วนจะร่ำรวยต้องโกงมาก็จะทำ รวยต้องฉ้อราษฎร์บังหลวงก็ไม่เป็นไร ร่ำรวยมาด้วยค้าสิ่งผิดกฎหมายบ้านเมืองก็จะเอา ขอให้รวยเป็นพอ ทำอะไรได้ทุกอย่าง เรามักมองสิ่งแค่สายตาเห็นเท่านั้น แต่เราไม่ใคร่มองสิ่งที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่เราเห็นหรอก คนที่มองด้วยสายตายาวไกล หรือมองข้ามมิติไปสู่วันแห่งการตอบแทนโน้น เส้นชัยของเรานั้นคือสวรรค์ หาใช่แค่สวรรค์บนดุนยาอันจอมปลอมนี้